นาคามันดา รีสอร์ทแอนด์สปา รีสอร์ทหรูระดับ 4.5 ดาว ติดหาดคลองม่วงอยู่ห่างจากหาดอ่าวนางออกไปแค่ 8.5 กิโลเมตร วิลล่าตกแต่งในสไตล์ไทยเขตร้อน ใช้สถาปัตยกรรมแนวประยุกต์แบบเอเชีย ได้รับแรงบันดาลใจจากวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวกระบี่ มีการประสมประสานระหว่างไทย มอญ พม่า และขอม มีความเงียบสงบและเป็นส่วนตัว มีวิลล่าหรูขนาดใหญ่ พักสบายอย่างมีระดับ ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าชายเลนและล้อมรอบด้วยสวนไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านให้ความร่มเย็นแก่พื้นที่โดยรอบมากมาย รูปแบบที่โดดเด่นของตัวอาคารที่พักที่เป็นจุดขายก็คือ ศาลาที่ยื่นออกไปข้างนอกคล้ายระเบียง แต่ทำรูปลักษณ์ให้เป็นเหมือนศาลาทรงไทย ได้บรรยากาศแบบบ้านสมัยโบราณ ห้องพักใช้ไม้สีเข้มออกแดงส้มเป็นองค์ประกอบหลักในการตกแต่งภายใน ตัดกันดีกับผนังและเครื่องเรือนสีขาวสะอาด เน้นความเรียบง่าย ขรึม และอบอุ่น ห้องน้ำขนาดใหญ่พร้อมอ่างอาบน้ำก้นลึก ที่พักมุ่งมั่นมอบบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุด เพื่อให้ผู้เข้าพักรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ นอกเหนือจากนี้มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ สระว่ายน้ำสำหรับเด็ก บาร์ติดสระว่ายน้ำ พื้นที่อาบแดด เฟอร์นิเจอร์กลางแจ้ง หากคุณอยากสัมผัสกับบรรยากาศติดชายหาดแบบใกล้ชิด ก็สามารถลงไปยังส่วนด้านล่าง ที่มีชุดโต๊ะและเก้าอี้ริมชายหาด ให้แขกได้นั่งทำกิจกรรมร่วมกันพลางรับลมทะเลได้ พร้อมเก้าอี้เอนนอนไว้สำหรับนอนอาบแดด หรือหลับพักสายตาได้อย่างร่มรื่น ผู้เข้าพักสามารถจองบริการรับส่งสนามบินกับที่พักล่วงหน้าก่อนวันเข้าพัก เพื่อการเดินทางไปกลับที่สะดวกสบายไร้กังวล สอบถามเพิ่มเติม เฟซบุ๊กเพจ นาคามันดารีสอร์ท สอบถามราคาและแผนที่ที่พัก โทร 0987656707 เที่ยวกระบี่ให้สนุก อย่าลืมมาเข้าพักที่ นาคามันดารีสอร์ทกันนะคะ ขอบคุณค่ะ